กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับผม วันนี้เราอยู่กับช่อง The Nerd Gamer นะครับผม ก็วันนี้เราจะมาเล่นเกม Alien Isolation กันครับผม ซึ่งเกมนี้น่าจะเป็นเกมเก่าเนาะ แต่ว่าเพิ่งจะแจกใน Epic Games ก็เล่นเลย ช่วงนี้ไม่ได้อัดคลิปมานานก็คันๆมือเหมือนกัน คลิปนี้จะ special หน่อยนะ เพราะว่าผมอะเปิดกล้อง คือผมจะผมมีแผนแล้วผมจะเปิดกล้องเฉพาะเกมผีอะไรพวกเนี้ยเจอจะเปิด แต่ว่าถ้าเป็นพวกเกมปกติอย่างพวก Roblox หรือว่าเกมต่างๆที่กำลังจะอัดอย่างเงี้ย ที่มันไม่ค่อยเกี่ยวกับพวกความหลอนหรืออะไรพวกเนี้ยจะไม่เปิด จะเปิดเฉพาะเกมพวกมีความหลอนมีความน่ากลัวเงี้ยจะได้เห็น reaction การตกใจของผมเต็มๆอ่ะแล้วก็ไปเล่นกันเลย ซึ่งผมจะบอกกันนะว่า อันนี้ไม่ใช่แบบมาเล่นแบบเป็น story mode นะครับ คือผมจะมาเล่นเป็นแบบเหมือนยังไงอะ Survival Mode อะซึ่งผมบอกนะที่ผมเพิ่งโหลดเสร็จนะ ไม่เคยเล่นเลย อืม แล้วคือผมเนี่ย ก็เต่ากาคิดว่าช่วงเนี้ย คือผมก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างในการทำคลิปอยู่แล้ว ก็เลยคิดว่าในภายในหนึ่งสัปดาห์เนี่ย ผมจะลงคลิปหนึ่งคลิป ก็ไม่ก็เป็นวันเสาร์ไม่ก็อาทิตย์สองวันนี่แหละจะลงสักวันหนึ่ง แต่ส่วนใหญ่น่าจะเป็นวันอาทิตย์มากกว่า วันอาทิตย์น่าจะว่าง ส่วนจันทร์ถึงศุกร์แต่ปัดทิ้งไม่ได้เลย เพราะผมไม่ลงแน่นอน ผมไม่ว่างนะครับ ไปเราไปเล่นกันเลย อ่า Survival Mode เนาะ Playing Survival before ฮะอันนี้คือผมบอกแล้วผมไม่เคยดูหนังเรื่องเอเลี่ยนเลยนะ ผมจะไม่รู้เรื่องอะไรพวกนี้เลย อันนี้คือ The Basement Basement น่าจะห้องใต้ดินมั้งน่าจะประมาณนี้ มันเข้าไงวะ อ๋อ เห็นเธออแมนดา เขาคือใครปะอ่าอันนี้ อันนี้คือเล่นเกมวะเหรอ <laughs> ใจ ใจยังมาแบบไม่ครบเลยอะ คือผมเป็นคนที่แบบกลัวผี กลัวผีนะ แต่ไม่ได้กลัวแบบมากขนาดนั้น คือแบบ ไม่รู้มีคนเคยเป็นป่ะ คือแบบพอกลัวผีปุ๊บคือก็จิตตกอะ คือแบบมีอะไรเกิดขึ้นกูก็ตกใจหมดเลยอะ คือ <laughs> มาดูกันว่าผมจะกรี๊ดแตกในเกมนี้กี่รอบครับผม โอ้ เฮ้ย มันก็ใช้ได้อยู่นะ กราฟิกเกมก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น ใช้ได้อยู่ อันนี้อะไรเนี่ย มีช็อกโกแลตให้กูแดกเลย อ่า เออ ผมลืมบอกไป ถ้ามีคำหยาบอะไรพวกนี้ก็ขออภัยด้วยนะ เพราะว่าผมอั้นไม่ไหวจริง การที่ผมพูดแล้วไม่มีคำหยาบอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ตัวตนของผมเลย <coughs> ไม่ได้เป็นโควิดนะครับ นี่คือต้องไปไหน เฮ้ย เวลาอะไรอะเฮ้ย คืออะไรครับ คืออะไรครับ ต้องซ่อนใช่ไหมครับ เออ เริ่มมามึงเล่นกูเลยเหรอ จำเริญ ดูดูดู สีหน้าของเขา มันช่างหวาดแววเหลือเกิน ถ้าผมเปิดประตูออกไปผมน่าจะตาย มันไปหรือยังวะนะ เยี่ยวแตกไหมเนี่ย โห แล้วเสียงก็ดังด้วยนะ ยังไม่ไป มันยังไม่ไป ไปแล้วมั้ง กดตัว ซี เป็นการย่อใช่ไหม อ้าว คุณนึกว่าซ่อมของ ตรงไหนที่ผมตกใจแล้วพูดคำหยาบมาผมก็อาจจะใช้เซ็นเซอร์นิดนึงนะ เพื่อไม่การไม่ให้คลิปมันติดเหลืองมาก คือผมว่าผมจะไม่ตกใจเอเลี่ยน ผมจะตกใจเอฟเฟกต์เกมเนี่ย เฮีย คุณเห็นเลยไหมครับ วิ่งสิครับ ซ่อนครับ เห็นใช่ไหมทุกคน ผมเห็นเต็มตาผมเลยนั่นไง ใจเย็นๆครับพี่ พี่ใจเย็นครับ ไม่มีใคร ไม่มีมนุษย์อยู่ในนี้เลยครับพี่ พี่ใจเย็นๆ ไม่มีมนุษย์อยู่เลยนะพี่ เย้ย เดี๋ยวมาโดนเลยเหรอเนี่ย มันน่ากลัวอย่างวะ นี่อันนี้ขนาดแบบซ่อนนี่ยังน่ากลัวขนาดนี้เลยเนี่ย limit สามสิบนาที โอ้เพิ่งเห็น โอเคเราจะรีบไปครับผม คราวนี้เราดูแล้วนะครับผมว่า อ่า อย่างที่ผมคิดนะ ผมว่ามันน่าจะกลัวแบบ ไอ้ขึ้นพวกไฟอะไรพวกนี้มันน่าจะกลัวมั้ง โอเค เราไปได้ปะ คือผมจะบอกนะหน้าจอผม อ้าวเฮียนี่มันซ่อนดีวะ คือ มันมันมืดนะสำหรับผมอะ แต่คุณผู้ชมเห็นก็น่าจะบรรยากาศคล้ายผมแหละ ไอ้ตรงนี้เรามาแล้วนี่ว่า ส่องก่อน ต้องรีบซ่อนก่อนครับ จำได้ตอนมามันมาแล้ว ผมได้ยินเสียงเท้าผม แต่ไม่รู้คุณผู้ชมจะได้ยินหรือเปล่า แต่ผมได้ยินแน่นอน เพราะว่ามันต้องอยู่ใกล้ๆนี่แหละ ไม่ใกล้ก็ไกล แต่ดูท่าน่ะ น่าจะใกล้ นี่ถอยหลัง อ๋อ เดินอย่างนี้ได้เลยเหรอ โจ๊ะดึงดึงโจ๊ะดึงดึงอย่าไปเร่งมันมาก ตาย ไม่อยู่เหรอ ว่ามันเริ่มมาแล้ว ได้ยินถึงพลังงานบางอย่าง อืม เอาไงทุกคน ผมควรออกไปดีไหม โอ้โห ไม่น่าพูดเลย มันอยู่นู่นมันอยู่นู่นมันอยู่ ขวัญไอ้ขวัญมา อยู่เปล่าวะเนี่ย ว่ามันยังอยู่ เห็นใช่ไหมครับ ถ้าเปิดกดตัว อี ขึ้นไปนี่ เวรแล้วมันไปยังนะ เออ มึงไปแล้วทีเถอะงามไส้ ไปยังไปยัง เฮ้ย กลับไปเล่นฟาคายสามกับเมโตดีกว่า เฮ้ย ไปไปแล้วแหละ โอ้โห ชัดเจน สัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่ไม่ ที่ไม่อาจออกไปจากที่นี่ได้ ผมอาจจะเล่นประมาณสักประมาณห้าตานะ ผมจะลองดูเชิงมันก่อน จะลองจดจำเสียงมันให้ได้มากที่สุด อ่า ถ้าผมจำเสียงให้ได้มาก ผมก็จะรู้ว่ามันอยู่ฝั่งไหน แล้วมันอยู่ใกล้เราหรือเปล่า ไปแล้วมันไปแล้ว เหี้ย มันอยู่นู่นน่ะ ตรงนี้มีตู้ซ่อนนะครับ ไอ้งามไส้เอ้ยอแมนด้า ปุ่นตื่นเต้นยิ่งกว่าเชียร์บอล มันไม่ออกไปสักทีวะ แม่งเหมือนรู้ว่ากูอยู่ที่นี่อะ อะไรอะ fail อ่ะ lock down the stairway คืออะไรวะ stairwell ให้ล็อก ใต้บันได fail แล้วชิปปิ้งแล้วกันอ๋อมันมีเวลา มันไม่ไปสักทีวะมึงวนหนึ่งฮีอะไรนะ เสียงตีนนึกว่าบิ๊กฟุตไอ้หำ มึงไปเถอะขอลอง โอ้ยเมื่อกี้เดินไปตกใจเลยไม่แห่หำ นึกว่าหมาเห่า เอางี้ผมว่าผมท้าทายตัวเองดีกว่า เดี๋ยวครั้งเนี้ย คือถ้าผมออกไปตรงนี้นะคือผมจะ ไม่เข้าอีกอ่ะผมจะวิ่งหนีมันเลยผมจะลองดู speed มัน แล้วส่วนตาหน้าผมจะเล่นแบบเล่นจริงๆและเล่นแบบต้องห้ามกลัวมันถ้าเล่นกลัวมันคือไม่เล่นไม่ไหวจริงๆอ่ะ ต้องเล่นแบบ แบบกล้าๆหน่อยอ่ะ อืม ดูเชิงก่อน เผื่อแม่งออกไปแม่งดัก แต่ที่ผมเห็นเมื่อกี้ผมไม่ได้ยินเสียงเปิดประตูเลยนะ นะครับ สู้ เอ้า กดอะไรวะเมื่อกี้กดตัว R ป่ะ เออกดตัว ไม่น่าเปลี่ยนเลย อ๋อเอาตัว F ไปเลยนะไอ้งามไส้ กูมีปืนไฟกูไม่กลัวมึงหรอก เหมือนแม่งรู้อะ เออ ผมว่ามันไปไหนไม่ได้แล้วเนี่ย มึงกดแต่นั่งยองว่าปลอดภัยสุด อยู่ไหนวะ มีกระเป๋าเต็มไหมในเกมเนี้ย ว่า เอ ไอ เกมนี้แม่งฉลาดวะผมดูท่าแล้ว งามไส้ ดุ้งหมด เพราะว่าอยู่ คือเมื่อกี้งงมากเลยเว้ยมันมีประตูประตูหนึ่งอะที่ผมอยู่ตรงหน้าเออแล้วมันไม่เปิดไงผมก็รู้เฮ้ยเสียงอะไรวะไปวิ่งตึ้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 งมาเลยผมนึกว่ามัน มันมาข้างหน้าวะเราลองดูปรากฏแม่งวิ่งอ้อมมา เอเลี่ยนฉลาดกว่าคนอีกนะ <laughs> เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ยเอเลี่ยนไม่ฉลาดกว่าคนอีกอะ มาคราวนี้เราจะเล่นแบบ แลมโบ้ครับผม มาเก็บให้หมดเก็บให้หมด มาเราจะเล่นแบบแลมโบ้ ปืนไฟมีอยู่ห้าสิบเองทำไมไม่มีอยู่ห้าสิบอ่ะ นี่ซ่อน มานี่เลย มาครับ ยอมใส่ รู้ได้ไงวะ <laughs> ขนาดรู้ว่ามีปืนไฟยังดุ้งอ่ะ ยากเหมือนกันนะเนี่ย ทำเป็นเล่นจริงต้องเล่น story mode ก่อนนั้นถึงจะมีความเชี่ยวชาญกว่านี้ มาเราจะไม่กลัวอะไรทั้งสิ้น ตั้งแต่ทางอยู่ไหนวะ มาครับปืนไฟรอเลยครับ เปิดไฟด้วยอ่ะ มาแล้วมาแล้ว นี่ครับ เว็บแล้ว เว็บแล้ว รู้จักเป้าแลมโบ้อ่ะ มันมาผมยิงอ่ะ เอาดิ มากูยิงอ่ะมีอยู่แค่นี้แหละ มองว่ามันมาแล้ว เผาแม่งเลย วิ่งดิครับ รอหาเลยล่ะ ไม่ได้กลัวนะตอนนี้ ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ นะครับขออีกรอบเดียวครั้งนี้ขั้นสุดท้ายแล้ว สู้ไม่ได้ให้มันรู้ไป ยังไงสู้ไม่ได้ มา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 เก็บไม้หมดเก็บไม้หมด มาเราจะวิ่งบวกเลยนะครับคราวนี้ จะวิ่งแบบเปิด ไอ้หำ มึงไปไหน กูจะฆ่าเผ่าพันธุ์มึงนี่แหละ มึงต้องมาไล่กูหรอก ฮ่า ไล่อยู่นั่นเลย แม่ง อยู่ที่ไหนวะเนี่ย วิ่งไปที่ไหนวะเนี่ย วิ่งไปที่ไหนวะเนี่ย เออ มึงเห็นคุณไฟหมดแล้ว มึงมาจากไหนวะ หมดอารมณ์กับเกมนี้จริงๆ แม่งเอ้ย